สวัสดีวันที่ 9 เดือน 9 ปีพุทธศักราช 2555 นะครับ โอมพาผู้ชมทุกท่านมานมัสการพระธาตุ9จอมที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วเป็นวันคล้ายวันเกิดของโอมด้วยนะครับยังไงต้องกราบขอบคุณทุกท่าน เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนสำหรับคำอวยพรด้วยนะครับโอมขอกราบพระธาตุ9จอมที่เชียงรายเผื่อแล้วกันนะครับแทนคำขอบคุณตอนนี้โอมยืนอยู่ที่พระธาตุจอมผ่อนะครับผ่อเป็นภาษาเหนือหมายถึงมองหรือว่าดูนะฮะเพราะฉะนั้นครับความเชื่อของคนที่นี่เขาบอกว่าถ้าหากว่าตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการ ลืมตาเจอแสงสว่างของชีวิตนะครับนี่คือพระวิหารของที่นี่นะครับ มีการแกะสลักสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดว่าวิวสวยงามมากในวันนี้นะครับหลังจากที่ตอนเช้าฝนตกอมตื่นแต่เช้านะครับคุณแม่มัดมือให้ก่อนที่จะขับรถออกมาจากบ้านเกิดนะครับแล้วก็มาที่ ร่วม9พระธาตุ9จอมนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทั้งหมด9จอมที่เชียงรายเป็นการมากราบครั้งแรกของโอมด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันซีนต่อไปนะครับวิวสวยงามมากเลยฮะสวัสดีครับ